แล้วปัจจุบันใครมาซื้อป้าบัว
ทั่วประเทศเลยจ้ะ
ขายทั่วประเทศ
จ้ะ จ้ะแต่ตอนนี้
ขายแบบไหนบ้างตอนนี้
ขายใน Facebook กับในไลน์
ใน Facebook
แต่หลักๆคือลูกลูกค้าจะ
ในไลน์
add ไลน์เบอร์โทรกันแรกๆอ่ะป้าขายได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ สองหมื่นสามหมื่นแต่ตอนนี้ทำไมถึง drop ลงเพราะว่า ป้าให้ลูกทีมส่ง ป้าซื้อลูกทีม
อืม
เราเลี้ยงของเราน้อย เพื่อจะดูแลไอ้คุณภาพของแหนให้ดี อาทิตย์สี่หมื่นก็มี
แน่
อาทิตย์ละสี่หมื่นก็มี แต่ว่าไม่ใช่เงินของเราคนเดียว
<laughs> ครับ ตอนนี้ล่ะได้กี่บาทละ
อ๋อ
ตอบหน่อย <laughs> ครับ
เอาจริงๆเลยเหรอคะ ของลูกทีมด้วยใช่ไหม
รวมทั้งทุกคนเลยครับ
สี่ล้านเก้าสี่ล้านแปดแล้วจ้ะสี่ล้าน
ป๊าด
สี่ล้านแปดแสนนะคะ แต่ไม่ใช่เงินของป้าคนเดียว
อ๋อ
ถ้าเป็นของป้าคนเดียว โอ้ย สบายแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้อาศัยว่าหนึ่งเราหมดหนี้ สองลูกทีมเราได้ได้มีอันจะกินดีขึ้น
อืม
ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยสิป้าถ้างั้นนะ
เปลี่ยนคนลุกยัง ป้าเดินตามรอยพ่อประสบความสำเร็จมาค่ะ คือไม่ได้อะไรนะคะ คือ ให้ให้แล้วก็จะสุขสุขสุขจากสิ่งที่เราให้แล้วจะได้กลับมาอย่าง อย่างเป็นร้อยๆคูณๆเลยค่ะคือเป็นพันๆเป็นหมื่น
อืม
มันเป็นล้านๆคำที่อยู่ในใจที่อยากจะพูด
ครับ
แต่มันไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้หมด
อ่ะขอบคุณแหนแดงหน่อยป้าแดง
ค่ะจ้ะ จ้าขอบคุณป้าก็ขอบคุณแหนแดงเด้อที่ทำให้ป้ามีในวันนี้
ป้าป้า
แล้วก็ขอบคุณที่ความสำเร็จ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ครับ ขอบคุณ
และขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ป้าบัวนะคะ
อืม